การจำแนกพืช การจำแนกพืชโดยใช้การมีดอกเป็นเกณฑ์ สามารถจำแนกได้สองประเภทได้แก่ 1. พืชไม่มีดอก 2. พืชดอก พืชไม่มีดอกนะครับ เป็นพืชที่มีส่วนประกอบไม่ครบส่วน คือมีราก ใบ ลำต้น แต่ไม่มีดอก ส่วนใหญ่สืบพันธุ์โดยการสร้างสปอร์ ตัวอย่างของพืชไม่มีดอกครับ ปรง เฟิร์น หรือว่าผักแว่น พืชดอก เป็นพืชที่มีส่วนประกอบครบส่วน คือมีราก ใบ ลำต้น และดอกเพื่อใช้ในการสืบพันธุ์ สามารถใช้ลักษณะของราก ลำต้น และใบ เป็นเกณฑ์จัดกลุ่มพืชได้ ตัวอย่างของพืชดอกนะครับ เช่น กุหลาบ ชบา ทานตะวัน หรือพืชอีกหลาย ๆ ชนิดในชีวิตประจำวันของเรา พืชดอกจำแนกได้โดยใช้ลักษณะของราก ลำต้น และใบเป็นเกณฑ์ได้สองกลุ่มดังนี้ครับ 1. พืชใบเลี้ยงเดี่ยว 2. พืชใบเลี้ยงคู่ ราก พืชใบเลี้ยงเดี่ยวมีระบบรากฝอยครับ ส่วนพืชใบเลี้ยงคู่มีระบบรากแก้ว ลำต้น พืชใบเลี้ยงเดี่ยว ลำต้นเป็นข้อปล้องชัดเจน พืชใบเลี้ยงคู่ ลำต้นเป็นข้อปล้องไม่ชัดเจน ใบ พืชใบเลี้ยงเดี่ยว ใบเรียวแคบเป็นเส้นขนาน พืชใบเลี้ยงคู่ ใบกว้าง เส้นใบเป็นร่างแห จำนวนกลีบดอก พืชใบเลี้ยงเดี่ยวมีจำนวน 3 กลีบ หรือทวีคูณของ 3 ส่วนพืชใบเลี้ยงคู่มีจำนวน 4-5 กลีบ หรือทวีคูณของ 4-5 ใบเลี้ยง พืชใบเลี้ยงเดี่ยว มีใบเลี้ยงหนึ่งใบในระยะที่งอกออกจากเมล็ด ส่วนพืชใบเลี้ยงคู่มีใบเลี้ยงสองใบในระยะที่งอกออกจากเมล็ดครับ นี่ก็คือเป็นการจำแนกพืชครับ ขอบคุณครับ